สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพื่อนๆ <laughs> ชาวเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ ลงไลฟ์จากช่อง Baitoey Kanjana2324 ทารอตมาใบเตยก็จะมาไลฟ์ต่อในช่องนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในช่องนี้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ เข้ามาสื่อสารกันได้เลยนะคะ วันนี้มาในหัวข้อนี้เลยนะคะ เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์ก่อนนะคะ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์ก่อน เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณ สักครู่นะคะเพื่อนๆลงไลฟ์จากช่องหนึ่งมาอีกช่องหนึ่งนะ ช่องนี้ไม่เคยไลฟ์เลยนะคะ ไม่เคยไลฟ์สดเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วสัญญาณชัดเจนนะคะ พิมพ์ 333 นะใครที่เข้ามาในช่องนี้แล้วนะคะ สัญญาณชัดเจนพิมพ์ 333 นะคะ ใบเตยมาในหัวข้อเร็วๆนี้นะคะ จะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่านะคะ เร็วๆนี้จะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่านะ ใครมาแล้วสัญญาณชัดเจนภาพเสียงชัดเจนนะคะ พิมพ์ 333 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ครั้งแรกที่ไลฟ์ในนี้นะเนี่ย มาแบบว่าไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะคะ มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง แต่เราก็คุยกันได้นะคะ ทุกวันเลยนะคะ ขออนุญาตแชร์ไปก่อนนะจ๊ะ แชร์ไปก่อนเด้ออ่ะสัญญาณอ่อนอีกแล้วจ้า เครือข่ายไม่เสถียรอ่ะไม่เป็นไร แชร์ไปก่อน แชร์ไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะ ใครที่ฟังย้อนหลังก็ขอให้มีพลังงานดีๆนะคะ ใครที่ฟังย้อนหลังก็ขอให้มีพลังงานดีๆ ขอให้มีโชคดีๆเข้ามา ขอให้มีโอกาสดีๆเข้ามา แชร์ไปกลุ่มก่อน แชร์ไปกลุ่มก่อนนะ โอเค มาเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประเด็นของเราก่อนนะ ในขณะที่เราเข้ามาอยู่ในไลฟ์นี้นะคะ ว่าพลังงานของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานของเราดีไหมนะคะ ดูซิขอดูพลังงานของคุณตอนนี้นิดนึงใครมาฟังย้อนหลังก็ขอให้มีพลังงานดีๆนะ เช็คพลังงานเพื่อนๆที่เข้ามาอยู่ในไลฟ์นี้นะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Star เลยค่ะ มีใครอยู่ในลัคนาราศีกุมไหมคะ มีใครอยู่ในลัคนาราศีกรกฎไหมคะ แล้วก็มีธาตุไฟนะคะขึ้นมา มีธาตุลมขึ้นมาด้วย โอ้แล้วก็มีใครเกิดวันพุธกลางวันพุธกลางคืนไหมคะ พลังงานภาพรวมของคุณตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราต่อสู้เนาะ มีความมุ่งมั่น มีความพยายาม มีความแบบวิริยะอุตสาหะนะคะ มีความแบบว่าตั้งใจอ่ะแบบตั้งใจใช้ชีวิตอ่ะ ช่วงนี้นะคะ สู้ชีวิตมากเลยแต่ชีวิตสู้กลับนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรายังอยู่ในจุดที่เรารับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องชีวิตในด้านใด ๆ ก็ดี ในมิติใด ๆ ก็ดี คุณยังเอาอยู่นะ คุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการสื่อสาร มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะ มีวาจาประกาศสิทธิ์พูดอะไรได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกกอง เอ้ยไม่ใช่เลือกกองสิ ถ้าคุณมาอยู่ในไลฟ์นี้นะคะ มาเจอด้วยความบังเอิญก็ดี หรือคุณเข้ามาฟังย้อนหลังนะ ใบเตยบอกเลยว่าหนึ่งแหละ เป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูด เป็นคนเก่งนะคะ สู้ชีวิต สู้การสู้งาน เป็นคนที่มีความอดทนสูง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความพยายามที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา ไม่เป็นคนโลเลเหลาะแหละนะคะ ไม่ได้เป็นคนสองจิตสองใจ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวเอง protect ตัวเองเนาะ นะคะ ระมัดระวังตัวเองจากการคบค้าสมาคมกับผู้คน เป็นคนที่ค่อนข้างสันโดษ แยกตัวออกมานะคะ อยู่เงียบๆคนเดียว ไม่ชอบสุงสิง ไม่ชอบความวุ่นวายนะ แข่งขันกับใครเราไม่สนนะ เราแข่งกับตัวเองนะ แข่งกับตัวเองในอดีต แข่งกับตัวเองณปัจจุบัน ทำให้ชีวิตดีขึ้นในทุกๆวัน สวัสดีคุณสายันวงศานะคะ สวัสดีคุณปันทิลาใช่ไหมคะ ถ้าใบเตยอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะ เป็นคนที่สู้ชีวิต เป็นคนนิ่งค่ะ ไม่ยุ่งเรื่องของใครก่อน และในขณะเดียวกันก็ไม่ชอบให้คนอื่นมายุ่งเรื่องของคุณเช่นกันนะคะ ระมัดระวังตัวเองมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หนึ่งแหละ เราจะไม่ชอบไปนินทา ไม่ชอบไปสุงสิงกับเรื่องของคนอื่น เราจะโฟกัสแค่เรื่องของตัวเราเองนะคะ มีความพยายามสูง มีความตั้งใจสูง ที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคในชีวิตต่างๆ ไปด้วยตัวเอง ชอบพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ไม่ชอบพึ่งพาคนอื่น ไม่ชอบขอ เขาเรียกอะไร ขอร้องให้คนอื่นมาช่วย ไม่ชอบขอความช่วยเหลือใครนะคะ คุณปูกิติยาสวัสดีค่ะนะ ยินดีต้อนรับนะคะ อันนี้คือพลังงานที่ใบเตยเห็นนะ มีไหมคนที่เกิดวันพุธกลางวันพุธกลางคืน ธาตุลมธาตุไฟราศีกรกฎราศีกุมนะ เห็นไหมคะ ไม่ชอบพึ่งคนอื่นอะทุกอย่างฉันทำเองฉันลุยเองนะคะ บางท่านเกิดปีมะเสงนะคะ เกิดปีมะเสงเกิดปีจอนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ จิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น นะ มีเมตตานะคะ สามถ้วยเนี่ยมีเมตตานะชอบให้กำลังใจคนนะคะไม่ชอบพูดส่อเสียดไม่ชอบพูดนินทาไม่ชอบพูดให้ร้ายใครคุณรัตยาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะบางท่านเกิดวันศุกร์เนาะวันศุกร์วันพุธชัดเจนนะคะปี มะเสงปีจอนะคะปี มะแม่นะคะอีกปีหนึ่งนะขึ้นมานะ นะคะคุณสุนิสาสวัสดีค่ะพลังงานที่ใบเตยเห็นคือหนึ่งอ่ะเราเป็นคนที่มี passion มีพลังในตัวเองสูงนะคะมีพลังในการที่จะต่อสู้มีความแบบว่าเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะพึ่งพาตัวเองเป็นหลักไม่ชอบพึ่งคนอื่นนะคะไม่ชอบพึ่งคนอื่นไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นเป็นคนสันโดษนะคะ นะแล้วก็ระมัดระวังนะคะในการที่จะไปคุยกับคนอื่นแล้วพูดถึงคนอื่นในด้านที่ไม่ดีนะคะ คุณสุนิสาบอกราศีกุมค่ะว้าว มาฝากแชร์ด้วยนะคะเพื่อรับคำทำนายดีๆในวันนี้ฝากแชร์ด้วยนะฝากแชร์ด้วยนะใบเตยมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นแต่ถามว่าโอเคช่วงนี้พลังงานเราดีไหมก็ดีนะถือว่าเป็นช่วงที่หาเงินหาทองมีความตั้งใจที่จะหาเงินมีความตั้งใจที่จะหาโอกาสใหม่ๆใครที่ไปสมัครงานอะไรก็มีโอกาสได้งานใครที่จะไปหาเงินก้อนก็มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะมีในเรื่องของ connection ใหม่ๆมีกัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมีเพื่อนดีๆที่เข้ามาในชีวิตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีๆค่ะที่จะเป็นการบุกเบิกเป็นการเริ่มต้นนะคะทำในสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้สานต่อทำให้มันสำเร็จนะคะทีนี้เรามาดูต่อว่าแล้วเร็วๆนี้เนี่ยใครจะเข้ามาในชีวิตเราไหมไปดูซิ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะคะช่วงนี้ไม่มีสติใจลอย มีอะไรหรือเปล่าครับคุณพลังงานใจต่อเติมความฝันช่วงนี้นั่งสมาธิเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ อย่างน้อยก็ให้ได้สักวันละ3นาทีเนาะไม่คือถ้าไม่มากนั่งได้ไม่นานอย่างน้อยก็นั่งให้ได้สักวันละ3นาทีนะคะขอบคุณคุณสุนิสาที่แชร์ให้ใบเตยนะคะขอให้เฮงเฮงปังปังนะใครที่ติดตามกันในช่องนโมณัฐนัน2324ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ตามมาจากช่อง Baitoey Kanjana2324 ทาลอตด้วยนะคะเรามาดูค่ะว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเราเร็วๆนี้นะคะขึ้นมาเป็น6เหรียญเนาะ มีอะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตเราหรือเปล่าระวังเรื่องของสแกมเมอร์นะใครที่คุยแชทอยู่กับคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงระวังการถูกหลอกถูกเอาเปรียบถูกโกงนะ หรือว่าคนที่พยายามจะอาศัยช่องว่างช่องโหว่บางอย่างเพื่อเอาเปรียบเราต้องระวังนะคะมันมีทั้งดีและไม่ดีเนาะส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนใบเตยมองว่าอีกนานอีกนานเลยค่ะกว่ามันจะชัดเจนยากมากที่มันจะชัดเจนนะคะถ้า Devil ขึ้นมาเนี่ยนะความคลุมเครือก็ยังเป็นความคลุมเครืออยู่วันยังค่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองต้องไปพิจารณาอย่างมีสตินะคะว่าเราจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้จริงๆหรือเปล่านะเราจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้จริงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้นะคะเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเรื่องของการถูกเอาเปรียบนะคะแล้วก็ ใบเตยมองว่า สแกมเมอร์หรือคนที่เหมือนกับคือไม่ได้เป็นตัวจริงแชทมาคุยแชทมาจีบอะไรอย่างเงี้ยไม่คือเขาอาจจะไม่ได้มีตัวตนจริงๆอ่ะใช้รูปคนอื่นมาเป็นโปรไฟล์ว่ากันไปอันนี้ต้องระวังนะคุณจิ๋วบอกคนที่คุยอยู่เขาคิดยังไงกับเรานะคะใบเตยมองว่าเขามีความหึงความหวงเราอยู่พอสมควรเนาะแต่นะคะแต่เขาไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับเราได้เนาะส่วนคุณโอบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะคุณโอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แนะนำให้เราระมัดระวังเรื่องของการที่หนึ่งแหละนะคะเรื่องการเงินต้องวางแผนให้ดีนะคะคิดอ่านอะไรเนี่ยต้องวางแผนให้ดีอย่าเพิ่งเอาเงินไปซื้อของชิ้นใหญ่ๆอย่าเพิ่งเอาเงินไปลงทุนอะไรในช่วงนี้แล้วจะดีขึ้นนะคะแล้วก็แนะนำให้คุณโอทำบุญด้วยการบริจาคนะ แล้วก็สวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงวันละ9จบนะคะแล้วเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็จะมีใครเข้ามาในชีวิตมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ มีทั้งดีและไม่ดีคนที่อยู่ในราศีมังกรนะคะจะเข้ามานะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะหรือเป็นชาวธาตุลมธาตุดินธาตุไฟเข้ามาในชีวิตของเราเนาะมีทั้งดีและไม่ดีเพราะฉะนั้น พิจารณาเลือกนะคะพิจารณาคุยตามความเหมาะสมเลยนะ หนึ่งเหรียญบางคนเนี่ยมาพร้อมกับโอกาสดีๆนะคะมาพร้อมกับ การ เขาเรียกอะไรการช่วยเหลือมาพร้อมกับข่าวดีนะมี connection ใหม่ที่ดีมีเพื่อนที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็มี การช่วยเหลือนะคะที่จะมีคนหยิบยื่นตรงนี้หยิบยื่นโอกาสดีๆให้เราเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยคือ1ระวังสแกมเมอร์นะคะอันนี้คือไม่ดีนะสแกมเมอร์หรือคนที่เขาใช้รูปโปรไฟล์คนอื่นเป็นโปรไฟล์ของเขาเพื่อมาหลอกเรา2ก็คือคนที่เป็นลักษณะของผู้หญิงหรือผู้ชายที่ใจดีอะนะคะเก่งฉลาดเป็นชาวธาตุไฟนะคะหรือเกิดวันอาทิตย์ ชาวธาตุไฟก็คือเป็นเมษสิงห์ธนูก็ได้เข้ามาในชีวิตเรานะคะแล้วก็เป็นชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันมาพร้อมกับข่าวดีบางอย่างมาพร้อมกับการปรับความเข้าใจกันก็ได้นะคะตรงนี้เหมือนจะมาช่วยเหลือมา support เราได้นะคะ โอเคช่วงนี้ไหลคำถามมาได้เลยนะคะเดี๋ยวใบเตยตอบคำถามให้เนาะคุณหลินบอกว่าแฟนจะเลิกจริงหรือเปล่า คุณตามบอกว่าแฟนจะกลับเข้ามาในชีวิตคู่อีกนานไหมครับต่างคนต่างอยู่มานานแล้วสาธุค่ะขอบพระคุณค่ะคุณปูต่อไปนี้การเงินจะดีขึ้นไหมขอคนละ1แชร์นะคะ1แชร์กับ1คำถามเนาะแล้วพิมพ์ส่งมานะคะ1แชร์และ1คำถามนะคะขอชื่อเล่นก็ได้นะคะชื่อจริงก็ได้เนาะ คุณตามแชร์ให้